สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับสดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่อง7สีนะครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 12:50 น.คู่ที่1นะครับเปิดหัวนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ 15 สายดีนัดแรกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรหัวไซสาธิตซีดีพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นวันมีโชคผู้หงทองพิกัด 114 ปอนด์คู่ที่2ครับคู่ค้ำนะครับของรายการนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ 15 สายดีนัดแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็น10ทิศสอสุรเดชพิกัด 114 ปอนด์คู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสะเก็ดทองลูกทุ่งโพพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นยิ้มสยามแปงกองปราบพิกัด 130 ปอนด์คู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสตาร์บอยเซ็งซิมอิ๋วยิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นตลาดแขกศักดิ์สำริดคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 128 ปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทย7สีคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทย7สีนะครับเป็นมวยรอบบุญเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่15สายดีนัดแรกครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรหัวไซสาธิตซีดีพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นวันมีโชคผู้หงทองนะครับพิกัด 114 ปอนด์ คู่ที่1นะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทย7สีนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่15นะครับสายดี นัดแรกนะครับรอบแรกมาดูแดงก่อนเลยครับ <coughs> แดงนี่ก็เป็นทางด้านเจ้าเพชรหัวไซสาธิตซีดีนะครับดีกรีแชมป์มวยรอบไทยประกันนะครับคนล่าสุดนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือจัดจ้านนะครับรวดเร็วนะครับหลักเหลี่ยมขวางหน้าค้ำแทงดีนะครับประเภทวงในนี่เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับไล่แขนขึ้นคอนะครับขวางหน้าค้ำแทงบูสู้ยัน5ยกนะครับประเภทหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยนะครับ จังหวะฝีมือดีครับหลักเหลี่ยมไหวพริบปฏิภาณ IQ มวยสมองมวยดีนะครับ โดยเฉพาะวงในนี่เป็นอาชีพถนัดเลยครับอาชีพหลักนะครับ คล้องตีสอดตีนะครับถือว่ายืนระยะดีนะครับ3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนฉมวกเพชรทรัพย์เรืองเนตรเมื่อวันที่13กันยายน 2557 ที่ช่อง TGN ชนะคะแนนก้องเมืองช้างสอบุญครองเมื่อวันที่8พฤศจิกายน 2557 ที่ช่อง TGN ไฟสุดท้ายนะครับชนะคะแนนปิ่นเงินบอจงเจริญเมื่อวันที่13ธันวาคม 2557 ที่ช่อง TGN นะครับได้แชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตมาครองครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นวันมีโชคผู้หงทองนะครับทำงานฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับแถวห้วยขวางกทมนะครับมีทุนหนองกี่และเฉียบเกียรติเพชรนะครับควบคุมดูแลการฟิตซ้อมนะครับไฟนี้ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับเป็นมวย ทรงเนี่ยคล้ายๆกันนะครับวงในนี่ปั้มรัดมัดตีสู้เหนียวแน่นจังหวะฝีมือวงนอกดีครับโดยเฉพาะ ดักเตะดักต่อยนะครับมีศอกสลับนะครับถือว่าไหวพริบปฏิภาณเนี่ยพอกันนะครับสมองมวยคิวมวยเนี่ยพอกันนะครับประเภทวงในเนี่ยขวางหน้าค้ำแทงไล่แขนปล้ำตีสู้นะครับปั้มรัดมัดตีสู้บูยัน5ยกนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับดีนะครับถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้อยู่ที่การยืนระยะนะครับอยู่ที่จังหวะของแต่ละคนนะครับว่าใครจะ ได้จังหวะที่ดีกว่ากันนะครับคู่นี้ดูว่าคู่ขี้สูสีนะครับน้ำเงินนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับได้เปรียบสภาพแวดล้อมแน่นอนครับแต่ว่าไอ้แดงเนี่ยดีกรีแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตนะครับ3ฟอร์มหลังของฝ่ายน้ำเงินวันมีโชคนะครับชนะคะแนนเชอรี่สิทธิ์ดาบอ้วนเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2557 ที่จังหวัดสุรินทร์ชนะคะแนนมังกรขาวสิทธิ์แก้วประพลเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2557 ที่ช่อง7สีไฟสุดท้ายนะครับชนะคะแนนเพชร7สีสอเทียนโพเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2557 ที่ช่อง7สีครับ คู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับมวยไทยพันแท้ครั้งที่ 15 สายดีรอบแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็น10ทิศสอสุรเดชพิกัด114 ปอนด์นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ 15 สายดีนัดแรกนะครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทย7สีนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ 15 สายดีนัดแรกนะครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านเจ้าเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับมีศอกสลับนะครับถือว่าอาวุธออกได้แม่นออกได้คมนะครับหนักแรงทุกลูกนะครับหัวจิตหัวใจนะครับบูสู้ยัน5ยกนะครับถือว่านะครับเป็นหนึ่งในตัวเต็งมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่15ในรอบนี้เลยนะครับ สำหรับนะครับจังหวะฝีมือเนี่ยดีนะครับวงในนี่ไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้บูยัน5ยกนะครับ ประเภทจังหวะฝีมือดีเก๋าเกมนะครับวงในเนี่ยไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้นะครับบูยัน5ยกจังหวะฝีมือวงนอกนี่ถือว่า จัดจ้านมากนะครับ IQ สมองมวยเนี่ยดีครับ3ฟอร์มหลังมีชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่4น็อตใหม่อนิตยาพรเมื่อวันที่15พฤศจิกายน 2557 ที่ช่อง TGN ชนะคะแนนผ่านฟ้าโนอาบราม9เมื่อวันที่10ธันวาคม 2557 ที่สนามมวยราชดำเนินครั้งสุดท้ายนะครับไปเสริมแทนนะครับไปแพ้คะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่2มกราคม 2558 ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเจ้าสิบทิศสอสุรเดชนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับครบเครื่องนะครับจังหวะฝีมือดีนะครับจังหวะฝีมือดีนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับออกได้หนักหน่วงรุนแรงวงในนี่ปั้มรัดมัดตีนะครับสอดนะครับขึ้นแขนไล่แขนขึ้นคอนี่ถือว่าลูกเก่งเลยนะครับปั้มรัดมัดตีสู้บูยัน5ยกครับหัวจิตหัวใจเกินร้อย นะครับประเภท IQ สมองมวยเนี่ยยังเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับแต่ว่าวงในนี่ประเภทจังหวะฝีมือนี่เป็นรองนะครับแต่วงในนี่ปั้มรัดมัดตีสู้บูยัน5ยกนะครับอาชีพหลักๆก็เป็นประเภทเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยกายยืนระยะดีนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายสอสุระเดชนะครับประเภทแหมหัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนค้างคาวดำหัวลงน้ำแข็งเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2557 ที่สนามมวยราชดำเนินชนะคะแนนจงสนั่นจ่าบ่าวกองสืบเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2557 ที่สนามมวยราชดำเนินครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 บัญชาชัยปอเพชรสริเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2557 ที่จังหวัดตรังนะครับถือว่าฟอร์มสดมากๆนะครับน้ำเงินครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับของการแข่งขันนะครับและถ่ายทอดสดศึกมวยไทย7สีนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นสะเก็ดทองลูกทุ่งโพนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นยิ้มสยามแป๋งกองปราบคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด130 ปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนะครับของรายการศึกมวยไทย7สีครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกของการแข่งขันและถ่ายทอดสดมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านสะเก็ดทองลูกทุ่งโพเป็นมวยประเภทรูปร่างสูงยาว นะครับเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับประเภท เชิงหลักเหลี่ยมนี่ไม่สนแล้วครับเดินหน้าท้าชน ปั้มรัดมัดตีนะครับบูสู้ยัน5ยกนะครับถือว่าไฟนี้ก็มาต่อยช่อง7นี่ถือว่าความตั้งใจเนี่ยสูงมากๆนะครับ จังหวะฝีมือเนี่ยดูว่าไม่เท่าไรนะครับจังหวะฝีมือวงนอกนี่หมัดเท้าเข่าศอกนี่ดูว่าไม่เท่าไรนะครับอาชีพหลักๆก็ประเภทเข่าในแล้วครับเดินหน้าขวาคอลงมาเสียบลงมาแทงนะครับวงในเนี่ยไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้ นะครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับหัวจิตหัวใจนี่เกิน 100% นะครับ ฟอร์มนี่ก็ถือว่า นะครับมีแพ้มีชนะนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็มีชนะเทนเนอร์น็อกเอาท์ยกที่4ขุนพลเอกบางไทรเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2557 ที่สนามมวยราชดำเนินแพ้คะแนนขุนพลยอดอัศวินทรานสปอร์ตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2557 ที่สนามมวยราชดำเนินไฟสุดท้ายนะครับไปชนะคะแนนเพชรสายฟ้าสทมั่นพลทองเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2557 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านยิ้มสยามแป๋งกองปราบนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับหมัดหนักศอกคม นะครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายดาบแป๋งนครบาลนะครับโดยมีดาบแป๋งนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลการฟิตซ้อมจังหวะฝีมือดีครับเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงนะครับมีศอกสลับนะครับเก๋าเกมนะครับถือว่าความเป็นมวยนะครับการผ่านมวยเนี่ยถือว่าผ่านมวยเบอร์ดีๆมากว่าเยอะนะครับประเภทหมัดเท้าเข่าศอกนะครับโดยเฉพาะหมัดศอกนี่ออกได้หนักออกได้แรงเก๋าเกมนะครับฉลาด IQ สมองมวยดีนะครับแล้วก็หยุดหายไปนานนะครับเวทีเมืองกรุงไปเดินสายอยู่แถวเวทีมวยภูธรประจำนะครับสำหรับทางด้านเจ้ายิ้มสยามนะครับ วงในประเภทไล่แขนปั้มรัดมัดตีนะโดยเฉพาะลูกรัดล่างนี่ถือว่าทำได้เก่งนะครับวงในนะครับ ประเภทจังหวะฝีมือดีความเป็นมวยเนี่ยดีกว่านะครับแต่ว่าอยู่ที่ร่างกายการยืนระยะการฟิตซ้อมนะครับ3ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเหนือศิราธรนิยมสุขเมื่อวันที่15ตุลาคม2557ที่จังหวัดร้อยเอ็ดชนะคะแนนตวนเป๋สิทธิ์3พยัคฆ์เมื่อวันที่8พฤศจิกายน 2557 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับสายรับจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่18ธันวาคม 2557 ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ มาดูมวยคู่ที่4นะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดศึกมวยไทย7สีนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสตาร์บอยเซ็งซิมอิวยิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นตลาดแขกศักดิ์สำริดคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด128 ปอนด์เป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทย7สีครับ คู่ที่4นะครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงก็เลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านเจ้าสตาร์บอยเซ็งซิมอิวยิมนะครับ เป็นมวยประเภท จังหวะฝีมือเนี่ยเหลี่ยมเชิงไม่สนแล้วครับเดินหน้าท้าชนนะครับบูสู้ยัน5ยก โดยเฉพาะแหม่4-5นี่ถือว่าเป็นแดนของเขาเลยนะครับได้เปรียบสภาพแวดล้อมหน้าเสือคนจัดทำนิดทำหน่อยในราคาวิ่งนะครับเข่าในปั๊มรัดมัดตี บูสู้ยัน5ยกนะครับหัวจิตหัวใจเนี่ยแกร่งจังหวะฝีมือเนี่ยโดยมีหมัดมีศอกนะครับ นำเข้าไปนะครับขวาคอลงกดลงมาเสียบกดลงมาแทงปอดใหญ่ปลายแรงครับได้ลุ้นจนนาทีสุดท้ายได้เปรียบสภาพแวดล้อมครับ3ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนเจนณรงค์ต่อทักษิณเมื่อวันที่29สิงหาคม2557ที่จังหวัดสงขลาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่1นางาชิมะไดกิที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับชนะคะแนนทวนกกัปนาเมื่อวันที่14ธันวาคม2557ที่ช่อง7สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเจ้าตลาดแขกศักดิ์สำริดนะครับเป็นมวยแหมฝีมือรูปร่างดีครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บประเภทหมัดหนักศอกคมนะกล้าออกอาวุธกล้าแลกกล้าบวกกล้าสวนนะครับเก๋าเกมนะครับเจ้าเล่นะครับแต่ว่าประเภทโดนต่อโดนทีต่อทีนะครับ แหม การยืนระยะนี่ยังดูว่าเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับแล้วก็เสียเปรียบสภาพแวดล้อม นะครับชื่อชั้นเบอร์มวยเนี่ยครับถือว่าแหมใกล้เคียงกันเลยนะครับมวยคู่นี้นะครับ ประเภทไหวพริบปฏิภาณนี่ดูว่าไม่เท่าไหร่นะครับวงในปั้มรัดมัดตีของตี นะครับบูสู้ยัน5ยกนะครับแต่ว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยนะครับยังดูว่าเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับสภาพแวดล้อมเสียเปรียบนะครับ3ฟอร์มหลังมีแพ้เทนเนอร์น็อกเอาท์ยกที่4เสือคิมสิทธิ์สทแต๋วเมื่อวันที่7กันยายน2557ที่ช่อง7สีแพ้คะแนนเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เมื่อวันที่14ตุลาคม2557ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายนะครับไปชนะคะแนนดาวตรังศักดิ์นิรันดร์รัตน์เมื่อวันที่11มกราคม2558ที่ช่อง7สีครับ